ช่วยพูดนิดหนึ่งว่าในฐานะที่ท่านดูแลในโซนคาบสมุทรสทิงพระอยู่เนี่ยโครงการนี้ได้ช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรครับ
ครับสวัสดีครับผม วิโรจน์ เอี่ยมสุวรรณครับประธาน สภาองค์กรชุมชนโซนคาบสมุทรสทิงพระนะครับซึ่งดูแลทั้งหมด4อำเภอตั้งสิงหนครสทิงพระกระแสสินละโนด นะครับเข้ามาถึงเรื่องสู่กระบวนการบ้านพอเพียง นะครับบ้านพอเพียงชนบทนะครับ เราต้องหนึ่งพอโครงการบ้านพอเพียงเราก็นัดประชุมทางโซนคาบสมุทรสทิงพระนะครับเพื่อให้กับสภาองค์กรชุมชน ในระดับตำบล ให้ไปสำรวจข้อมูล ผู้เดือดร้อนที่อยู่อาศัยนะครับ สำหรับไปสำรวจมาแล้วนะครับ ต้องสำรวจให้เต็มพื้นที่สมมติว่าบ่อแดงนะครับมี6หมู่บ้าน นะครับเราก็มี คณะกรรมการสภาองค์กรชุมชนต้องสำรวจความเดือดร้อน มาให้เต็มทั้งพื้นที่ทั้งตำบลนะครับนี่คือเอาข้อมูลมาครับว่าผู้เดือดร้อนทั้งหมดทั้งตำบลบ่อแดงมีจำนวนกี่หลังสมมติเอา200ก็สำรวจเอาเต็ม200พอ200 ก็ดูที่กระบวนจังหวัดว่าได้งบประมาณมาจำนวนกี่หลังเช่นปีนี้ได้มา100หลัง100หลังก็สำรวจขึ้นมาแล้วก็ ในการประชุมในระดับโซนก็ได้ให้บ่งบอกให้เห็นว่า ตำบลนี้สำรวจมากี่หลังตำบลนี้สำรวจมากี่หลัง ให้เป็นข้อมูลของโซนคาบสมุทรสทิงพระว่าข้อมูลของโซนคาบสมุทรสทิงพระ มีผู้เดือดร้อนที่อยู่อาศัยจำนวนกี่หลัง นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ส่งไปในกระบวนจังหวัดกระบวนจังหวัดก็ส่งไปในพช.พช.ก็ ทั่วประเทศดูว่ามีงบประมาณเท่าไหร่แล้วก็ได้มากี่หลังกี่หลังแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ทุกพื้นที่ทั้งประเทศไทยนะครับในงบประมาณตรงนี้ สมมติว่าได้มาตรงนี้จังหวัดสงขลาปีนี้ได้มา100หลังพอ100หลัง เอา สำรวจมา การที่จะเกลี่ยให้ลงตัวนะครับ แต่ละสภาองค์กรชุมชนก็มีคณะทำงานนะครับคณะทำงานบ้านพอเพียง ก็ ตั้งลำดับมาเลยครับอันดับความสำคัญผู้เดือดร้อนที่อยู่อาศัย เดือดร้อนมากที่สุดคือหลังไหนอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็ไล่มานะครับไล่มาทุกตำบลนะครับทุกตำบล ซึ่งปีนี้ในอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับได้
สทิงพระเนี่ยสรุปเลย
เอาสำรวจจังหวัดสงขลาได้มา100หลัง อยู่ที่สทิงพระทั้งหมด6ตำบล100หลังอยู่ที่สทิงพระหมด ในปีนี้ก็ได้มา บ่อแดงวัดจันทร์ท่าหินกระดังหาสนามชัยแล้วก็ตำบลจัดทิงพระ นี่คือ100หลังในพื้นที่ แล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้พอเสร็จแล้ว ตั้งแต่คณะทำงานตำบล ก็จัดมาครับจัดอันดับมาเสร็จแล้วก็ขบวนจังหวัดก็มาทำความเข้าใจเรื่องบ้านพอเพียงเรื่องความเดือดร้อน นะครับเรื่องบ้านพอเพียงชนบท ก็เป็นการซ่อมแซมนะครับไม่ใช่ไปสร้างใหม่ไม่ใช่ต่อเติมนะครับมันมีข้อจำกัดว่าคำว่าพอเพียงให้พอเพียงคือ ซ่อมให้เพื่ออยู่ได้นะครับจากแก้ปัญหาเพื่อเดือดร้อนเรื่องหลังคารั่วอะไรพวกนี้เราก็มีหลังคาเพื่อให้ อยู่ดีขึ้นแต่ว่าการทำบ้านพอเพียงมันไม่ได้จบอยู่แค่บ้าน ครับมันต้องมาดูคุณภาพชีวิต ของผู้มีรายได้น้อยนี่คือคอนเทนต์ในกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อย นะครับเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการสำรวจนะครับ บ้านพอเพียงเมื่อกี้ทางหัวหน้าปฏิบัติการชุมชนก็บอกแล้วว่ามันมีมาทุกปีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสำรวจแล้วเราจัดการความสำคัญแล้วเราเสนอไปเท่าไหร่นะครับ แต่ละปีมันงบประมาณแต่ละจังหวัดมันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับมันดูในการ จัดมานะครับ